ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
ได้ขยายเวลาผ่อนผันการตั้งแผงค้าที่บริเวณท่าเตียนท่าช้างไปจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ตามคำขอของกลุ่มผู้ค้านะคะแต่ว่าหลังจากนี้จะต้องย้ายพื้นที่เพื่อดำเนินการตามแผนปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนสวย 10 สายค่ะ เหลือเวลาเพียง 9 วันที่กลุ่มผู้ค้าบริเวณท่าเตียนถึงท่าช้างเขตพระนครจะต้องย้ายออกจากพื้นที่ตามนโยบายการจัดระเบียบทางเท้าของกรุงเทพมหานครนะคะที่ไม่อนุญาตให้กลุ่มผู้ค้าขายของในพื้นที่อีกเนื่องจากความเดือดร้อนของประชาชนที่ไม่สามารถสัญจรบนทางเท้าได้ ในวันนี้ทางกลุ่มผู้ค้าที่ได้รับผลกระทบรวมตัวกันที่หน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเพื่อขอเข้าเจรจากับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะเรียกร้องให้กทม.อนุญาตให้ผู้ค้าสามารถค้าขายต่อไปได้ ทั้งนี้กลุ่มผู้ค้าได้เจรจาขอให้ขยายเวลาผ่อนผันให้ผู้ค้าขายของได้อีก 20 วันจากเดิมนะคะมีกำหนดถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เพื่อให้มีเวลาค้าขายหาทุนเพิ่มในการตั้งตัวและหาพื้นที่ค้าขายใหม่ซึ่งทางกทม.อนุญาตตามคำขอแต่ยืนยันให้ขายถึงวันที่ 20 กันยายนเท่านั้นเพราะว่าหลังจากนี้จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ตามแผนและนโยบายที่วางเอาไว้ค่ะ